อ่ะต่อไป ยกกำปั้น
อย่าบังหน้าตัวเจ้าของล่ะ
กินเนี่ยบ่กินเนี่ยลืมนับหลงบ่ครบร้อย
ใช่ ถ้าเกินเด๋
เกินก็บ่เป็นหยัง
แต่ถ้าบ่ถึง
นี่ก็กินที่แต่ว่าจะห้ามแกล้งมีด
คือ เป็นคนย่านหนอนย่านไส้เดือนนะ เองนะคะ ตอนนี้เขากำลังเกาะกลุ่มกัน
หอยทำยังไงมันถึงจะได้ถ้า ถ้าสมมุติว่าขายสดเนี่ย เราก็ได้เยอะอยู่แล้วถูกไหมคะ ไม่จำเป็นต้องแปรรูปก็ให้เอาเขาไปแปรรูป ที่จริงเมนูหอยเชอรี่นี่ มันไปอยู่ในนั้นหรือยัง เราต้องคิดโตนะแม่นบอกพวกหอยนะถ้าในเมื่อเขาจะชูอัตลักษณ์ของชุมชน เขาบอกว่าสวยมัดหมี่สวย อันนี้เป็นราคามลายหอลายในหอยทมินนะคะ ก็ดีค่ะเป็นงานอัตลักษณ์ดีหนูหนู
เอาหัวหน้าปูเด้มามามาอย่าบังกันเด้อเห็นกันไหมหมดหมดไหม
เอานั่งลงไปยังผู้ชายนั่งลง
อ่ะต่อไป ยกกำปั้น
อย่าบังหน้าตัวเจ้าของล่ะ เอาขึ้นระดับไล่นี่ก็พอ
ลงมาแล้วไปต่ออ๋อแล้วก็กลับมาแม่กุหลาบอ่ะไปมาครูไปหน่อย อันนี้คือซ้อมไหมนี่ เดี๋ยวเราจะพากรรมการมาจริง ๆ นี่ เราเตรียมความพร้อมนี่ ประมาณเมษาพฤษภาปีหน้า วันนี้เรามาซ้อมอุ่นเครื่องกันก่อนว่าเนี่ยสมมติสมมติหนูเป็นกรรมการประกวดหมู่บ้านเหมือนเชิงท่องเที่ยวเนี่ยท่านจะพาหนูดูแลหนูยังไงอะ
รถรถเสียงคือขึ้นกาครับโอ้คือจังอันนี้ดับ
เอานี่นะเอานี่นะเนี่ย
บ่พูดไปจังไรบ่
บ่บ่นั่นเด็กคนบ่ให้มันคนบ่ให้มันกล้านี่คนให้มัน
ใครใครใครเป็นเจ้าของฐานใครเป็นเจ้าของฐานที่นี่
นายสมบัติ
เชิญนั่งนี่ครับ
อ่าโอเค
เชิญด้านนี้ครับเชิญด้านนี้
ที่หนึ่งที่สองออกเพิ่นไปว่าเพิ่นใดจะได้ผ่าสีเพิ่นใด
แม่สมบัติ วงงามวิวันสมบัติเมธานีดิ
อ่ะเดี๋ยวแม่สมบัติจะมาสาธิตวิธีการย้อมครามเนาะอันดับแรกทำยังไงคะแม่
อ่าจะมือจุ่มเลยนั่น ใช่เพิ่นก็ทำได้กันดอกว่า
เดี๋ยว มันทำไมมันต้องมีห้าหม้อ
เฮ้ยล่ะมันกันสามคนก็ต้องจุ่มมาทั้งสามเด้อ
บอก
ตัวก็จุ่มมากันนะ
อันนี้หม้อส่วนผสมมีอะไรบ้างคะนี่
รู้ว่านัง มือจุ่มมากันเด้อมือจะปากจะปาก
เอามาใกล้ๆส่วนผส่วนผสมของผ้าคามมีน้ำด่าง
อ่าน้ำ
น้ำด่างอะไรเอ่ย
จากขี้เถ้าเนี่ยขี้เถ้าขี้เถ้าขี้เถ้าเนี่ยขี้เถ้า
ขี้เถ้า อ๋อ น้ำด่างจากขี้เถ้า
อ่าขี้เถ้ายัดยัดยัดเอา ยัดเอานี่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 ที่ยัด
อ๋อ นี่นี่ขี้เถ้าขี้เถ้าที่เราทำพวกอาหารเสร็จบอกแล้วก็ไงต่อคะ
อ่า เออเออนี่ เออ
มา
เอา
เฮ็ดจังไหนต่อ
ยัดเอาน้ำมันกันเอาน้ำ
เอา จากกันเอาน้ำมันเป็นตัวนั้น
อ๋อ กันตัวนั้นมันเป็นตัวนั้น
เออ แล้วก็มีอัน
สว่าง
ลิ้นไม้เปียกสมอ
เดี๋ยวนะพี่กู
เปียกสมไม้เปียกเปียก
เนี่ยเปลือกเปลือกส้มไม้เปลือกส้มมอ
เปียกกันเปียกกันนั่นน่ะเปียกกันเปียกลิ้นไม้
เปลือก อ๋อ เปลือกลิ้นไม้
เออกับเปียกสมอ
อ๋อ เปลือกส้มมอ
เนี่ย ต้มผสมกัน
อ๋อต้นผสมกันต้มผสมกันเนอะ
เออ ต้มผสมกันใส่มีไส้แล้วก็มีปูนแล้วก็มีคามอันนี้คือคาม
เออ อ๋อแล้วก็มีปูน
เอออันนี้คือคาม
อ๋อ แล้วก็เป็นตัวนี้แล้วก็คา อันนี้คือเป็นตัวคราม
เป็นตัวคามนี่นะตัวคาม
อืม เป็นเนื้อครามเลยเนอะอันนี้
จ้ะเนื้อคาม
ตัวนี้เป็นเนื้อคาม
สกัดออกมาจากต้นครามแล้วก็มาเป็น
เอ
ทำเอง
เนื้อ
อ
นี่นะทำเองนี่นี่
คราม
คุณแม่ต้องต้มไหมนี่ ต้มก่อนไหม
ไม่ได้ต้ม
ไม่ได้ต้ม เราต้องนี่เราเราจะมาลงลึกอนาคตนะว่าว่ามันกว่ามันจะเป็นเนื้อคราม
ต้ม ต้มอันอันนี้คือปูน ปูนเนี่ยปูน
ปูนปูนแดง
ผสม ปูนแดงผสม
ปูนแดงนี่เด้อที่เขาเคี้ยวหมากใช่ไหมคะนี่
ย่าปูนแดงที่เคี่ยวหมาก
ที่เคี้ยวหมากเด้อคืออันนี้นี่
เออผสมอาทิตย์หนึงก็ให้เที่ยหนึง
อาทิตย์หนึ่งให้เทื่อหนึ่ง
เออมีมะขามเปียกขามเปียกขามเปียก
อะต่อต่อต่อมะขามเปียก อ๋อแล้วก็มะ
อุ้ยใต้แล้ว
แล้วก็มะขามเปียกอีก อันนี้คือมะขามเปียก
ขามเปียก
มะขามเปียกเด้อ
ขั้นตอนวิธีการย่อมบัน
มานี่
อ้าววิธีการ
ขั้นตอน
วิธีการย่อมบันนี่
ย้อม
วิธีการย้อมจะใกล้เด้อ
อย่าใกล้เด้ออย่าใกล้เด้อ อันนี้คือผสมกันแล้วเนาะ
ถ้าผสมกันเรียบร้อยเลย
หมอหมอที่มัน
แล้วก็มีน้ำตาล
พร้อมที่จะย่อมได้นะคะ
เอออันนี้อันนี้ความที่ติดหม้อเนี่ย
บายโลดมาแน่บ่เป็นหยังดอก
ก่อหม้อจนพร้อมที่จะย้อมได้ค่ะ
กอหม้อ
บ่มีตอนเนี้ยกับป่าแล้วเด้ของยาย
พี่กูเลื่อนเข้ามาอีกเลื่อนเข้ามาอีกนิดนึงมันไม่เห็น
บ่มีอันผ้าคามสิมายอมตอนเนี้ยกันพักทำงานแล้วปล่อยแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวคุณแม่อยาก
ปล่อยแล้วของแม่
อยู่เสื้อขาวเสื้ออะไรนะ
เสียเขาขาวมันเป็นเสียพาพาพาย
หนูเข้ามาเออเข้าไปดู
ขามก็ปลูกบ่ได้นี่แหละ
พายยังกันย่อม
นี่แล้วจุ่มลงไปอะ
ต้องกำ
บ่ได้มีตอนเนี้ย
นับให้ร้อยกรัมจะได้เท่ากันสีมันนะ
งวดงวด งวด
ต้องขยำ
เขาต้องเออเขาขยำด้วยกันเนาะเขาต้องนับเอาโมโมละหนึ่งร้อยกรัม
อ๋อ หม้อละหนึ่งร้อยกรัม ต้องขยำแบบนี้หนึ่งร้อยครั้ง
ร้อยครั้ง นับหนึ่งร้อยครั้งค่ะ
เออหนึ่งร้อยครั้ง
คุณแม่ถ้าหนูถือเดี๋ยวแล้วคุณแม่ขยำสอง
น้ำจางเด้อ
ขยำสองมือเลยต้องขยำมือเดียว
เอาเหรอ
สาว
เออ
ขยำสองมือไม่ได้ต้องขยำมือ
สาวเขียนบ่ทันเด้
ขยำมือเดียวแบบนี้แล้วก็นับไปเรื่อยๆนับไปเรื่อยๆกำไปเรื่อยๆนับไปเรื่อยๆต้องต้องจับเอาต้องจับเอาว่าว่าต้องเห็นมันยกขึ้นแบบนี้ต้องแบบนี้
เดียว
บางทีกินเนี่ยบ่กินเนี่ยลืมนับหลงบ่ครบร้อย
ใช่ ถ้าเกินเด๋
บ่นับลงก็บ่เป็นหยัง
เกินก็บ่เป็นหยัง
แต่ถ้าบ่ถึง
เกิน ถ้าบ่ถึงก็คือเก่าล่ะนับให้มันไกลบ่กะไกลบ่มันก็ต้องนับให้ได้ร้อย
อ๋อใกล้กว่าใกล้กว่าค่ะ
ถึงกับเวลาเขาไปสิเอาลงหม้อไม้เขาก็ทุบ
เออ แบบว่าหมอหนาวก็ต้องให้มันได้
ทุบใส่มือเขา
อ่าร้อยครั้ง
ให้มันนั่นพึ่งลม
กะเอามันนี่นะ
ให้มันเข้าอากาศ เวลาที่เอาสำเข้าหม้อไม้
อืม
ขึ้นมา
เอาสมมุติว่าเออได้สองร้อยครั้งแล้วนี่
เออ ได้สองร้อยครั้งแล้วบอก
สองครั้ง
เอาจังโบนาน
ภายในพริบตา
เออภายในพริบตา
สมมุติ
ปานสมมุติเอาเนาะหอดไว้ตัวละ
มันสมมุติมันก็ได้อยู่ดีละกันหมอเขาดีก็ได้โดดนี่แหละของยายส่งสี่หม้อห้าหม้อ
เอา
อืม
แต่ว่าเขามาทุบช่วงเขามาทุบให้อากาศเข้า
ถ้าเส้นฝ่ายมันขึ้นมาจากน้ำค้างมันก็จะเปลี่ยนสีค่ะ
อ๋อใช่
จากสีเขียวก็จะออกเป็นดำ
อืมเนาะมันสัมผัสอากาศ มันถูกอากาศ
จ้าต้องให้มันถูกอากาศ
คุณแม่หนึ่งทำแล้วเสร็จเสร็จหนึ่งรอบแล้วยังไงต่อคะ
ถ้าเสร็จหม้อนี้เราก็เอาหม้อใหม่เรื่อยๆไป
เอาลงลง หม้อเรื่อย
สมมุติว่าเราจะเอาห้าหม้อเราก็เอาห้า
อืม เอาห้าเทื่อเทื่อละกะเทื่อละร้อยครั้ง
โอ้ยบ่แล้วยันบ่ได้อันอันนี้หารถมารถได้บ่
เออเทื่อละร้อยครั้งทีนี้เราก็จะซุป
เพราะว่าบ่ได้เออหารถกลับมาเลยเพราะว่าไปบ่ได้แล้ว
ป้าเป็นไงฝีมือที่ละเอียดมาก ใช้เวลาใช้ความพิถีพิถันใช้ความใส่ใจสุดฤทธิ์
ทีนี้ ทีนี้ก็เปลี่ยนสีใช่ไหม
อ่า เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ
เริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็ขยำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอาสี่หม้อห้าหม้อก็ไปดูที่นั้นน่ะที่เสร็จแล้วเรียบร้อย
โอเค
อืม
มาอันนี้คือตัวอย่าง
อันนี้
นี่
อันนี้สาธิตให้ดูเนี่ย
โอเค สาธิตให้ดูเสร็จแล้วแล้วเราก็ทำแบบนี้ทุกหม้อทุกหม้อทุกหม้อปะตัวนี้พอครบแล้ว
จ้า จ้า
อ่า ได้สีที่ต้องการ จนกว่าเราได้สีที่ต้องการเนาะ
พี่ตู้เดี๋ยวเดี๋ยวปะคุยแป๊บนึงนิม
พอเสร็จแล้ว อ๋อพอเสร็จแล้วนะคะ
คือมีสีแดง
เนี่ยครบครบห้าหม้อแล้วใช่ไหมได้สีที่เราต้องการแล้วก็มาผึ่งใช่ไหมคะ
ตัวนี้ล่างแล้ว
ๆแล้วก็ไปล้าง
อันนี้คือหลังจากที่ผึ่งถูกอากาศ
ได้แล้วเนี่ย
แห้งแล้ว
แห้งแล้วก็ไปล้างไปซัก
สี เห็นไหมสวยมาก เนี่ยคุณแม่กำหลายกำมากเลยนี่
ได้แล้ว
เข้มมากเลย
ล้างคามออกเรียบร้อยแล้ว
อืมสีเข้มมากดูสิ
พร้อมที่จะไปทอแล้ว
ค่ะแล้วก็อันนี้คือที่เพิ่นมัดเนาะยังไม่ได้แกะอันนี้คือมัดลายแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ
คุณแม่อันนี้มัดลายอะไร
ไลฟ์ไลฟ์เอฟน่ะไลฟ์ขอ
ลายเอสลายขอนี่เด้อเดี๋ยวตอนเพิ่นแกะออกมานะคะโอ้ลายสีสวยมากเลยลายขอ
ไลฟ์ขอจ้ะ นี่ดอกแก้ว
เพราะว่าลายขอตอนนี้ตอนนี้ขายดี
จ้ะ
ลายขอขายดีมากตอนนี้อ่ะเสร็จจากมัดผึ่งเสร็จจากที่ที่ย้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วผึ่งแล้วไปไหนต่อคะขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนก็เอาไปทอค่ะ
หน่อยขอเลยครับ
อ่ะต่อไป
ไปแก้ไปแก้
ต่อไปไปทอไปทอใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้คือกระบวนการตอนที่แม่มัด อันนี้วิธีการมัด
อันนี้
เออเริ่มแรกเริ่มแรกคือตัวนี้นะคะ
แต่ว่าถ่ายแอลตอน
อ่ะกดกดเลยหนู เริ่มแรกขั้นตอนแรกเลย วิธีการมัดนะคะ
ขั้นตอนแรกคือจ้า
แล้วก็จะใช้เชือกฟางมัดเป็นลายตามที่ต้องการคุณแม่อันนี้ลายอะไรคะนี่
ซากุระ
ลายซากุระอุ้ยเดี๋ยวเราต้องมาดูนะ
ค่ะ
ตอนเพิ่นตอนเพิ่นตอนเพิ่นย้อมนะคะอะมาทางนี้เลยค่ะ แล้วก็มาทอไหนคนทอคนสวย
แนะนำแนะนำ
นั่งแม่
นั่งนั่งอะคนทอคนสวย นั่งทอให้ดูหน่อย
คนสวยๆแล้วนั่ง
ใครเป็นเจ้าของฐานนี้แม่สมบัติบอก
แม่สมบัติจ้ะ
เป็นเจ้าของฐานนี้เนาะ
จ้ะ
จ้ะก็แบ่งหน้าที่กันแบบนี้เด้อเวลาเวลากรรมการมานะคะอ่าเสร็จจากตรงนู้นใช่ไหมทำให้มันกรรมการดูแล้วก็แบบเออแนะนำตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ไปที่ทอ
มันจะได้ตรงนี้เหรอเริ่มแรกมันได้ตรงนี้
บอกเอาเอาคร่าวๆเวลาฐานละสิบห้านาทีเนี่ยเอาแบบกระชับแบบนี้แหละ แบบที่แม่สาธิตให้ดูอย่างละอย่างละนิดอย่างละหน่อย
มาข้างหลัง เฮ็ดเป็นรูปร่างไว้
โยกไปแล้วก็โยกไปแล้วแบบพอขึ้นมาโยกไป
โยกข้างไว้แล้วโยกโยก
โทษนะคะ
ใจกลุ่มนี้เนี่ยมีสมาชิกสวยมากโอ้ขายได้ดีเลยนะคะ ลูกเขา
แต่แต่ต่อไปมันจะไม่เท่าเก่าเด้อเพราะว่าได้มันแพง
อะเรียบร้อย มา อ่าโอเคนะคะ
ค่าก็ขึ้น
โอเคค่ะ กลุ่มนี้นะคะ กลุ่มทอผ้าครามนะคะ ท่านประธานก็คือแม่สมบัติเนาะก็เดี๋ยววันนี้
แม่นั่นนั่นท่านประธานน่ะ
ประธานแม่ลาเตา
ประธานแม่
อ๋อเหรอ
ประธานแม่นั่น
แม่ทองคำอะแม่ทองคำ
แม่งาน จ้า
แต่ว่าพูดพี่น้องเป็นแม่นี่แต่แม่
ไว้แดงพอ
ซุ้มนี่เป็น
แม่นั่นเพิ่น
เออ
เพิ่นเป็นผู้
โอเคแม่ทองคำนะคะประธานแม่ทองคำท่านนี้นะคะเป็นประธานกลุ่ม
แม่นั่นเพิ่นเป็นผู้
ค่ะ
นะ ก็เดี๋ยวให้คุณแม่นะคะ พักผ่อนวันนี้ก็ขอบคุณมากเรามาเยี่ยมกลุ่มนะคะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ
ต่อไปก็ใจแม่บัตรนี่ละ
อ่า ต่อไปแม่บัตรผู้สืบทอดนะคะแม่สมบัติ
จ้าแม่เฒ่าเลยเด้
อ่าแม่สมบัติผู้สืบทอดนะคะ แม่สมบัติอะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราขอบคุณสำหรับฐานนี้ เดี๋ยวเราไปฐานต่อไปเลยจ้า ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปต่อต่อต่อ
มาแม่แม่ใบ
นำทางสิคะพาขี่ก็พาขี่
เดินออกกำลังกาย
อันนี้มี
เบิ้งค่ะ
กีบผ้า
อ๋อ
เนี่ยนะ
ค่ะ
อันนี้บ้านใคร
บ้านแม่นี่แล้ว
อ๋อ อันนี้เพิ่นท้องว่าคุมไหล
อันนี้ผ้าพันคอลายอะไรคะ
จากกาบ่ได้มันได้ไปแล้ว
เออผ้าผ้าผ้าพันคอแบบไม่เท่าไหร่
ผ้าพันคอ
ผ้าพันคอ สวยมากอะ
ลายอะไรคะ
อันนี้เอื้อนลายอย่างดอกจานดอกจัน
ได้ดอกจาน
เอาขึ้นรถเลยค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นรถสามล้อนะคะ
ขึ้นรถสามล้อกันนะคะ
ขึ้นรถขึ้นรถหัวหน้าขึ้นรถไปอยู่ดิเอาขึ้นรถไปนะ
มาเลยใครอยากขึ้นด้วย มีใครอยากขึ้นด้วยไหม
ยากลงยากยากออก
เอา
เอาก็เที่ยวเขาหรือจมมามันที่จริงก็ได้มันจริงเนาะ
เนี่ยค่ะบริเวณหมู่บ้านอะเกือบทุกครัวเรือนเลยจะมีกี่ทอผ้าบ่งบอกนะคะว่าเขาได้รับสืบทอดได้รับมรดกนะคะ มาจากบรรพบุรุษ แล้วก็เป็นงานฝีมือที่แบบบอกต่อส่งต่อนะคะ สู่ลูกๆหลานๆเลยนะคะ แล้วก็งานละเอียดมากต้องมาชมนะคะ นี่เพื่อนๆเรานะคะกำลังเดิน หัวหน้าปูขึ้นมาไหม
ถึงแล้วครับถึงแล้วนี่ถึงแล้วถึงแล้วครับ
สนใจไหมคะ ถึงแล้วหอยเชอรี่
หอยเชอรี่หอยสีทองหอยราคาดี
มาเด้อมาเด้อใครสนใจ ถึงแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณพลขับไปค่ะแม่ ขอบคุณพลขับนะคะปาไปชมฟาร์มหอยเชอรี่สีทองจ้า อร่อยหวานกรอบนะคะ กุมารีเคยมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูอีก
โอ้แต่กี้ผมบ่กล้ากินนะมันน่ะ
คุณแม่สวัสดีค่ะจ๊ะ
ไปก่อสร้างผมไปหาอยู่ปทุม
อ่าใครเป็นเจ้าของฐานแนะนำหน่อยจ้า อุ้ยน้ำใสขึ้น อุ้ยเป็นแพเลย
มันเปลี่ยนน้
มันเป็นเปลี่ยนน้ำน้ำใส
นี่ค่ะกินน้ำค่ะ น้ำเย็น
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยน้ำใส
นี่แหละครับ หอยเชอรี่
เฮ้ยแตกต่างจากตรงนั้นเพิ่นเปลี่ยนน้ำตลอด
หอยสีทอง
น้ำก็เปลี่ยนเรื่อยๆแล้ว
หอยเงินแสน
อะแนะนำเลยค่ะเจ้าของฐานว่าเลยว่าเลยบรรยายแบบวันนั้นเลย
นี่หอยเงินแสนครับนี่บ่อหอยเงินแสนครับนี่
ไปไปเอาน้ำเย็นออกมา
อืม เอามาแล้วเอามาแล้ว
เอาเนี่ยคนไหนน้ำเย็น
หอยสีทอง
ที่บ้านเรือน
บ่อหอยเงินแสนครับ
บ่บ่แรก
ใครต้องการสมมาสมได้เลยนะครับเนี่ย
เพราะว่าซุ้มนี่อ้อมที่เตียนเอาไว้ตรงนี้
ไหนเอาเอาใบไม้มาให้อาหารทำท่าให้อาหาร
เอาใบมีใบไหมเตรียมไว้บ่
เออมีใบไม้มาหว่านแน่
เอามีดเอามีด
มีมาซอย
เอามีดมา
อะหอย หอยนี้นะคะ ได้กี่เดือนแล้ว
อันนี้ประมาณสองเดือน
หอยนี้ได้สองเดือนแล้วนะคะ จับขึ้นขึ้นมาได้เลยไหมนี่
จับได้จ้ะ
ได้ได้ครับ
อุ้ยพันเกาะกินกันทำไมพันเกาะ
หน้าหนาวมันจะก่อกันอย่างนี้แหละจ้ะ
อ๋อหน้าหนาว
อืม
หน้าหนาวมันหน้าหนาวมันจะบ่ค่อยกินอาหารเพราะว่าอากาศมันเย็น
อ้วน อ๋อบอก
มันก็เลยใหญ่ซ่า
อ๋อ
เออมันมันจะใหญ่ซ่า
นิดนึง
เป็นหน้าหนาว
ถ้าหน้าร้อนน่ะมันจังสิใหญ่ไว
อืม หน้าหนาวเพิ่นหนาวนะคะเพิ่นก็เลยอยากเกาะเหมือนคนมากอดกันเนาะเพิ่น
เออ จ้า
อืม
หนาว
หน้าหนาวที่เป็นแบบนี้เหรอหน้าร้อนบ่นั่นเหรอ
แต่เข้าใจว่า
อันนี้ อันนี้พวกไปมา
อันนี้คืออาหาร
อาหารของมัน
น้ำหวาน
พูดพูดค่ะ
นี่อาหารน้ำหวาน
นู่น
อันพ่อประเสริฐกำลัง
มัน
นู่น
ปาดที่พุ่น
นี่พวกอะไรนะ
บอล
เรียกนางหวาน
เออบอน
บอลบอลหวาน
บอล
บอลหวาน
บอลหวาน
บอนหวา เอามาแล้วอาหารมัน
ซอยซอยใส่กระจาดน่ะมาเลยซอยซอยใส่กระจาด
เออซอยให้เพื่อนเห็นเลยนิดเลยนะคะนี่นี่คุณพี่ก็เอาบอนนี่ที่ปลูกนี่ ข้างบ้านนี่เอามาแล้วก็ซอยให้น้องกิน
อาหารหลายอาหาร วิตวิตามินมันหลายกว่าแหนแดง
อืม
แหนแดงนี่ง่ายซ่า
ค่ะ
ที่เดือนอันนี้นางหวานนี่
ไงไว้
เดือนครึ่ง
อืม
เดือนครึ่งหูอยู่นี่เนาะ
อะ อันนี้ก็ซอย
ฮะ
ไปสองเดือนครึ่งสองเดือน
อันแต่ว่า
ค่ะ
ท่าน
ช่วงนี้มันหนาหนาวมันใหญ่บ่ทัน
ท่านนาฮ้อนประมาณเดือนสองเดือนสองเดือนนี่
เออ
อืม
ได้ขาย
เออ
ปกติต้องปุ๊บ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 เลยเนาะ
เออ
นานานาฮ้อน
อ๋ออันนั้นก็คือแหนแดง บอดนั่น
บ่ไอ้
จอกจอก
ใช่ไหมคะ
จอก
จอก
อ๋อดอกจอกค่ะ
จอกครับ
แหนแดงอยู่นะ
เนี่ยแดงอยู่อยู่นี่ก็มีแต่ว่ากำลังขยาย
ได้แหน่แดงอยู่ ไอ้อยู่ใคร
สงกรานต์ที่หัวหน้าว่าเจ้าไปเบิ่งอยู่นะดอกหลายบ่คือหยังนี่
อยู่นะก็ไป
ค่ะ
โอ้ยหงหลาย
เฮ็ดแล้วสิบเจ็ดบ่อจ้ะ
อืม
ขยายออกไป
ขยายออกไปแล้วไงน้ำกับบ่ทันเด้อหัวหน้า
เพื่อนเพื่อนบอกกินแต่เพื่อนก็ไม่ตายใช่ไหมคะ
บ่ตายบ่ตายจ้ะ
แหนแดงฟาร์มเห็ดนี่อยู่นะโอ้ยฟาร์มเห็ดนี่เนาะ
อืม
เออเห็ดหัวหน้า
เฮ็ดเฮ็ดนางลม
เบิ่งอยู่หัวหน้า
นะคะ
อัน
เราให้น้องหอย
เอาให้น่ะบ่ต้องลอย
น้องหอยกินพวกใบไม้ได้ทุกชนิดเลย
เออง่ายแม่
แล้วก็บอล อันนี้คือต้นบอลเนาะ
ง่ายแม่เอา
คนก็กิน
กินครับ
กินได้
คนก็กิน
อ่ากินกับตำมะหุงกินกับพวกแกงต่างๆ
อันนี้มันบอกเลยทุน
แกงส้ม
ทุน
ปลาดุก
ทูนใช่ไหมเขาเรียกทูน
ครับ แกงส้มปลาซ่อน
เออแกงส้มปลาช่อนได้
ได้
หั่นนี่คือประมาณซอยประมาณนี้ป่ะคะ
ครับประมาณ
ครับอืม
ได้สั้นยาวได้หมด
สั้นยาวได้หมด น้องกินหมด
จ้ะ กินได้หมด
กินได้
ตัวใบน้องก็กินด้วย
ใบยิ่งชอบ
โอ้ยใบแห้งคักครับหัวหน้าใบแห้งคัก
ใบแหงมัก บ่มีหนอนเนาะ
บ่มี
มีหนอนหนูกรีดเลยนี่
โอ้ยย่านนอนเนาะ
พี่ก็กินที่แต่ว่าจะห้ามแกงมีด
เออ เป็นคนย่านหนอนย่านไส้เดือนนะ
มากินทั้งแกงมีดห้อยหนีกันบ่หันเลย
นี่นะคะ เออหั่นให้น้อง ใบน้องยิ่งชอบเพราะว่าเคี้ยวง่าย
อืมให้กินง่าย
อะแล้วไงต่อ
ว่าแล้วแล้วหัวหน้า
เสร็จแล้วนะคะ
ครับมาแล้วให้กินเลย
เสร็จแล้วเราก็หวานลงเลย
นี่มาแล้วให้กินเลยนั่นแหละครับนั่นแหละ
อะ ช่วยกันหวานอะเด็กน้อยเด็กน้อย
มาวันนี่หลายวัน
อีลาหวานเลยลูก
มา
โอ้ยร้านไหวเลยคัดคอ
ทันบ่
ศูนย์มาไปหาศูนย์
เดี๋ยวน้องมันก็จะกินเองนะคะ ตอนนี้เขากำลังเกาะกลุ่มกัน เย่เสร็จแล้วเลี้ยงกระต่ายดิเลี้ยงกระต่ายดิมีอะไรอีกอะติดต่อได้ที่หมู่สองตำบลทรายมูลนะอะพี่ประเสริฐบอกเลยบอกเบอร์
ศูนย์แปดสี่
ห้าสี่หนึ่งสี่ศูนย์เก้าสี่จ้ะ
ศูนย์แปดสี่ห้าสี่หนึ่งสี่ศูนย์เก้าสี่ค่ะ
หนึ่งสี่ศูนย์เก้าสี่
สนใจติดต่อได้
ฟาร์มหอยเชอสนใจติดต่อได้นะคะ เค
ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
หกโมงเช้าหกเย็นนะคะ โอเค ขอบคุณฟาร์มหอยเชอรี่สีทองจ้านะคะ บ้านมา
ส่งมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ติดต่อได้